สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับมีอัปเดต patch ย่อยๆเข้ามาแล้วนะครับแต่ผมอัปเดตปุ๊บเนี่ยยังไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาแสดงว่าน่าจะเป็นการแก้บั๊กเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาแก้บั๊กนะครับดู replay PVP ไม่ได้คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะผมเพิ่งเข้าเกมนะครับว่าบั๊ก PVP นะครับดู replay เข้าไปดู5วิ10วิเด้งหลุดนะครับน่าจะแก้แล้วไหมหรือใครยังเป็นอยู่คอมเมนต์เข้ามาบอกกันสักนิดนึงนะครับรวมถึงถอดเกียร์เด้งหลุดจากเกมเกียร์หายนะครับอันนี้ชดเชยไปบ้างแล้วนะครับบางคนอาจจะยังเป็นอยู่ไหมนะครับคอมเมนต์มาบอกนิดนึงหรือในโหมดที่แบบเรียกเพื่อนมาแล้วเด้งหลุดจากเกมก็มีเหมือนกันใครยังเจอบั๊กต่างๆเหล่านี้คอมเมนต์มาบอกกันสักนิดนึงนะจะได้ไปทวงถามนะครับคือ PVP เนี่ยดู replay มีผลนะอันนี้หลักของผมเนี่ยจะมีการเปลี่ยน combo นะครับเปลี่ยนเป็นตัวหนืดนะครับหรือเอาตัวเอลซ่าเข้ามาครับหรือเป็นตัวหยุด5วิธีผมจะเปลี่ยน combo ตามเกมตั้งรับนะเพราะว่าในส่วนของบอท AI เนี่ยมันก็เปลี่ยนวนๆไปผมก็จะดูนะอันนี้คือดูไม่ได้เลยครับก็เลยตั้งทีมทิ้งเอาไว้เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็น ID อื่นๆอันนี้ตัว Ranger มีอยู่แค่นั้นนะครับมันก็ต้องวางเอาไว้แบบนั้นนะครับ ซึ่งนะตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาหลายคนก็น่าจะรออยู่นะในส่วนของแสงเก่าเอาเป็นว่าส่วนหนึ่งดีกว่านะครับก็เฉลยไปแล้วนะก็จะเป็นบราวอนูบิสนะครับกับบราวมายากลนะใช้คำว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามายากลนี้ออกมา2ปีแล้วส่วนใหญ่น่าจะมีกันแล้วนะครับหรือบางคนอาจจะแบบไม่อยากได้ตัวนี้นะครับส่วนอนูบิสเนี่ยออกมาประมาณ10เดือนแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีซึ่งถ้าเกิดยังไม่มีแล้วอยากได้ไปดูรีวิวแล้วกันนะอันนี้รีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับ ทั้งอนูบิสทั้งมายากลล่าสุดมาดูที่ช่องนี้เลยว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับส่วนจะมาวันไหนอันนี้ใช้คำว่าคาดการณ์นะครับเพราะว่าเทียบกับไทม์ไลน์ของปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมาวันพรุ่งนี้เลยก็ได้นะวันศุกร์ที่12นะครับหรือไม่ก็จะเป็นกลางสัปดาห์หน้าไม่เกินกลางสัปดาห์หน้าแน่นอนแสงจะมาก่อนนะ2ตัวนะอนูบิสกับมายากลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแทรกมาด้วยมืดนี่เดี๋ยวเราติดตามมืดนี่ยังไม่ได้มีการ spoil ยังไม่มีการเฉลยอะไรแต่อย่างใดนะครับก็รอดูแล้วกันนะคือพรุ่งนี้เนี่ย10 โมงเช้าจบด่านวิ่งปุ๊บเนี่ยนะครับก็มันจะมีตู้ Ranger ชนะธาตุด่านวิ่งรอบถัดไปมาอันนี้คือมาแน่ๆนะส่วนตู้แสงรอดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่รอคอยอยู่นะครับส่วนเกียร์หูฟังเรือนาด8ดาวแจกฟรีนะก็สัปดาห์หน้าแล้วนะครับประมาณกลางสัปดาห์ก็น่าจะได้กันทั่วหน้านะรีวิวไปแล้วครับว่าเป็นยังไงครับแล้วก็แนะนำ Ranger ประมาณ10กว่าตัวแต่ว่าตัวที่แบบใช้งานดีๆอยู่เนี่ยน่าจะมีไม่กี่ตัวนะก็รีวิวไปแล้วนะครับว่า ถ้าต้องการใช้ถึง skill บวกผมดูคอมเมนต์แล้วเนี่ยเกินครึ่งยังไม่เข้าใจนะว่า skill บวกเนี่ยเปลี่ยนค่าไม่ได้ skill บวกเนี่ยเป็นค่าที่ล็อกเอาไว้สำหรับเกียร์8ดาวนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่มี skill นั้นๆเนี่ย skill บวกก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับซึ่ง skill บวกของหูฟังเดียวนาดเนี่ยเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับพอจะมี Ranger อยู่แต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีนะคือถ้าไม่มีก็โอเคตัด skill บวกออกไปนะก็ไปใส่ตาม สาย Ranger นะครับก็คือว่องไวนั่นเองอันนี้ก็สามารถที่จะใส่เป็นพื้นฐานก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าสมมติมี Ranger นะครับแล้วก็ใส่นะครับ ให้ได้เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยผมว่ามีผลนะผมว่าค่อนข้างจะมีผลอยู่เดี๋ยวไว้ได้ก่อนนะครับก็จะรีวิวให้ดูนะครับส่วนร้านค้าลึกลับอันนี้ถามกันมาเพียบเลยนะคืออะไรก็ตามในเกมที่เราไม่เห็นใครพูดถึงกันเลยไม่มีโพสต์ใน Facebook นะครับไม่มีโพสต์ในกลุ่มไลน์ไม่มีใครพูดถึงเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่มาไม่ใช่เราคนเดียวนะครับซึ่งนะครับร้านค้าลึกลับเนี่ยน่าจะเริ่มประมาณ วันที่19นะ19เดือนนี้น่าจะประมาณนั้นไปดูประกาศในเกมแล้วกันนะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มานะครับ โอเคครับวันนี้อยู่กันที่ ID 10เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าบราวไกรทองนะครับเป็นเวอร์ชันลีกล่างตอนนี้บวก4แล้วนะครับลีกล่างของผมเนี่ยก็อันนี้เป็นคำนิยามของผมเองนะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะลีกล่างของผมเนี่ยก็คือ ID สร้างใหม่ๆเลยกำลังปั้นทีมอยู่นะครับก็จะเป็นทองแดงเงินนะครับมาจนถึงประมาณทอง3นะปั้นใหม่ๆถ้าได้ตัวดีเกดีเนี่ยทอง3สบายๆครับก็จะเป็นลีกล่างนะ ถ้าเป็นลีกทั่วไปนะครับก็จะเป็นทอง2ถึงเพชร1นะครับลีกสูง Master 3ถึง Master 1นะครับแล้วก็ตำนานเป็นลีกพิเศษแยกไปเลยครับนะครับเพราะว่าเราใช้คำว่าลีกสูงเนี่ยถึง Master 1นะครับถ้าเกิดเป็นทีมโหดๆเทพๆระดับ Master 1เนี่ยยังไงเขาก็ขึ้นตำนานนะฉะนั้นก็อยู่ในกลุ่มลีกสูงนะครับอันนี้เป็นคำนิยามของผมเองนะแล้วนะครับต้องดูลีกแท้นะไม่ใช่ว่าบางทีมนี่ยังเป็นลีกที่ไม่ใช่แบบอยู่แถวนั้นนะครับเพราะว่าด้วยปัจจุบันนะครับID โหดๆเนี่ยที่เขาแบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับหรือไม่ก็ต้นสัปดาห์เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอย่างผมเนี่ย ID รองผมเนี่ยหลาย ID มากนะตอนนี้นะครับอยู่เงิน1บ้างนะครับทอง3บ้างทอง2บ้างพวกนี้ไม่ใช่ทีมลีกแท้พอเขาเล่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เข้าไปอยู่ตามลีกปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยต้องดูทีมลีกแท้ก่อนนะสำหรับข้อ คำจำกัดความนะในลีกล่างลีกทั่วไปนะครับลีกสูงของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับและก็ต้องใช้คำว่ายืนลีกด้วยนะยืนลีกก็คือแบบไม่ใช่ดันลีกดันลีกคือแบบซื้อขนลุงมาเอาขนลุงทั้งหมดมาครับแล้วก็ตีให้ถึงลีกสูงสุดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เพราะบางทีมเนี่ยพอขึ้นไปถึงลีกสูงที่ดันไปเนี่ยตั้งรับไม่ได้ครับร่วงลงมาอยู่ที่เดิมนะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกกันก่อนนะระหว่างยืนลีกกับดันลีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันผมตีบวกไป4แล้วเดี๋ยวจะต้องมีคนบอกว่าเอ้าทำไมพี่เวลาสอนคนอื่นน่ะบอกว่าต้อง max ก่อนหรือไม่ก็ต้องตีบวกไป10กว่าตัวนะครับคืออันเนี้ยมันบวก4แล้วอะแล้ว มันยังมีนะครับกบม่วงนะครับในหอคอยอีกหลายตัวมากผมน่าจะได้ตีบวกไป10กว่าตัวคือที่ผมแนะนำแบบนี้เพราะว่าหลายคนจะยังคำนวณไม่เป็นว่าเฮ้ยกว่าเราจะเก็บครบ20ตัวก็คือ max เนี่ยมันจะใช้เวลานานขนาดไหนบางทีมันนานมากไปไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เราอาจจะเปิดได้ Ranger ตัวใหม่ที่มันโหดกว่า แล้วแบบตัวเก่าอย่างเงี้ยตีบวก15แล้วเงี้ยมันจะเกิดความกักในใจว่าแบบเฮ้ยจะตีบวกตัวเก่าให้ max ไปเลยหรือแบบเอากบไปใส่ตัวใหม่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเข้ามานะเราก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยเก็บกบให้ครบทีเดียวเลยแล้วค่อยปั้น max หรือแบบตีบวกไป10กว่าตัวเนี่ยอันนี้โอเคหน่อยเห็นอนาคตนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมก็หากบได้อีกเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะคือเกียร์มีเท่านี้จริงๆนะเพราะว่าเกียร์เดือนนี้เนี่ยผม ไม่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวด้วยความที่ว่ามันออกยากไปลุ้นเดือนหน้าดีกว่าเพราะว่าเผื่อเดือนหน้าโคโรโบมีเกียร์8ดาวมาเนี่ยไม่ได้ก็ยังมี7ดาว support นะครับส่วนเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ของไหวพริบผมก็ใช้แค่แม่นยำ skill ใช้ skill แล้วก็หลบ skill อันนี้ก็ไม่ผิดนะ เราใช้แค่ค่าพื้นฐานนะครับ เบื้องต้นนะครับ skill 1ก็กว้าง330จุด buff หน้าป้อม cooldown skill 12วินะครับส่วน skill 2ก็กว้าง330จุดมีกระเด็นไปบ้างนะครับ400จุดก็มีให้เห็นนะครับ cooldown skill 9 cooldown skill 5วินะครับ ความสามารถบังคับนะครับก็ลบล้างค่าพลังป้องกันของสายพลังอย่างที่บอกว่าก็เป็นแค่ค่าป้องกันตีธรรมดากับตีธรรมดาติด cri นะครับก็ไม่ค่อยมีผลมากนักถ้าเล่นเป็นทีมถ้าเล่นเดี่ยวมีผลนะครับส่วนสร้างโคนก็จะแยกออกมาเป็น2ตัวนะครับเดี๋ยวนี้จะนำไปเล่นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมใส่เกียร์แบบนี้ damage จะเป็นไงบ้างนะID 10ของผมเนี่ยเป้าหมายจะเป็นเดือนหน้าแล้วนะครับรูบี้กับตัวกระชาเนี่ยก็จะไปใช้กันในเดือนหน้า เดือนนี้ไม่เอานะครับ ไม่เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า damage จะเป็นประมาณไหน อันนี้คือให้ดู damage เฉยๆนะ เพราะว่าเพิ่งจะบวก4นะครับ นี่ใส่เกียร์ออก skill ครับ ตัวเลขตรง damage ID เนี้ยอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าใส่ธนูเรารีวิวไปแล้ว ก็ยังถือว่าได้ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะ โอ้โหแต่ว่า ก็ยังเพิ่งปั้นนะอย่างที่บอกครับตัวนี้คือมันจะเก่งขึ้นครับตามการอัปเกรดนะครับตามการตีบวกนะครับตามการใส่เกียร์นะครับ ยิ่ง เพิ่มขึ้นมัน Ranger มันถึงจะโหดขึ้นนะเดี๋ยวนำไปเล่น PVP กันดีกว่า นะครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นดันด่านกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคือทีมผมเนี่ยมันสร้างเดือนที่แล้วนะครับการได้ อัลเบโดครับนะครับ การมีตัวบินนะครับ อันนี้โดนน้ำแข็งต้องอมตะนิดนึงนะเพราะว่าสมบัติผมยังเก็บไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมเอา ขนนกทั้งหมดเนี่ยไปหาจุตินะเพิ่งจะเก็บจุติครบเมื่อวานเองนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้วันพฤหัสแล้วก็เดี๋ยวคงจะไล่เก็บสมบัตินะเดี๋ยวผมจะคงจะไล่เก็บสมบัติเก็บสมบัติเนี่ยต้องเป็นพฤหัสกับเสาร์อาทิตย์นะครับมีผลนะมีผลเยอะมากนะครับ อย่างเงี้ย auto ไปได้เลยครับคือหลายคนเนี่ยจะชอบแบบคิดว่าเฮ้ยตัวเองเป็นแค่แบบเวลป้ายแดงนะครับหรือไม่ก็เป็น U นะครับ U ต้นๆแต่ไปตีเวลตำนานชนะนะเกมเนี้ยเลเวลป้ายไม่มีผลสักเท่าไหร่ ต้องใช้คำว่าไม่มีผลสักเท่าไหร่ถ้า Ranger กับเกียร์เราเหนือกว่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกียร์กับ Ranger พอๆกันเนี่ยป้ายก็จะมีผลอยู่บ้างในเรื่องของการ ตีบวกอัปเกรดนะครับอันนี้คือจะมีผลแบบไม่ค่อยเยอะ นะครับ ทีมนี้มีตัวโหดก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวหาทีมตีประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคน่าจะได้แต่ป้อม เราจะไหวไหมเขามีตัวบินนะมีไอโบบินครับ ซึ่งถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็ อาจจะต้องใช้เทคนิคนะครับในการใช้ไอเทม เดี๋ยวดูครับการที่มีนะครับ Ranger นะครับ เดี๋ยวดูนะไก่ท้องนี่โยนเข้าไปหายเกลี้ยงครับเห็นเลยครับนี่เห็นเลยครับว่า โยนครับ เทียนนะครับเข้าไปเนี่ย หายเลยครับ เดี๋ยวดูโยนเทียนออกไป ปึ๊บ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โหเมียบาโดได้นี่ช่วยเยอะอยู่กันนะ ไอโบตีป้อมไป ตีเบาๆแบบนี้เรารับได้ครับเพราะว่าเริ่มจะตีบวก ป้อมนะครับอัปเกรดป้อมไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ ดูนะคือการโอ้โหไม่ไหวแล้วป้อม ไป เอากด auto ได้เลยครับคืออย่างเงี้ยทีมเขาก็จะใช้ Ranger แบบตัวทั่วๆไปเยอะคือบางคนอาจจะบอกว่า โค้ชนักเรียนดูถึกดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดมายังมาอยู่ในทีมแบบนี้มันก็จะไม่ได้โหดนะครับ นะครับมันต้องแบบไปอยู่กับทีมที่โหดจริงๆแล้วก็ใช้ในทางเสริมนะครับก็คือการพายุนะครับก็ถือว่าใช้ดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกผมเน้นไปที่โคโรโบ Ranger กับแสงมืดซะมากกว่านะครับ ลองตีกับ ID นี้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโคโรโบตัวเก่านะเดี๋ยวดูกันครับ เราจะพึ่งนะ โคโรโบและแสงมืดใหม่นะครับบวกกับตัวบินนะครับเดี๋ยวดูนิดนึง นี่ทีเดียวหายเลยครับ หายไปเลยครับ อันนี้คือน่าจะเป็น ID เก่าที่เอากลับมาแต่เขามีอาเบโด อาจจะแสดงว่าเพิ่งเอามาเล่นรอบที่แล้วนะ ก็สู้ๆครับคือใครที่เป็น ID เก่าถ้าไม่ได้เก่ามากเนี่ยมันยังกลับมาได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเก่ามากๆเนี่ยให้ดูนะครับ ID ลึกลับผมเป็นตัวอย่างนะครับว่าอดทนเลยเกือบจะ1ปีนะหลายเดือนมากๆครับจนกว่าจะได้แต่พอได้ปุ๊บกบที่เก็บสะสมมานะครับก็ได้ใช้งานนะ ซึ่งไม่มีกบเก่าสะสมนะไม่มีกบเก่าที่แบบโอ๊ยไม่ได้เล่นมาหลายปีไม่มีเลยครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยครับคือมาเริ่มใหม่จริงๆ เพียงแต่ว่ามันมีRanger นะครับตัวเก่าๆที่แบบพอจะถูไถนะในลีกเริ่มต้นเนี่ยก็มีเอามาบ้างนะครับ อย่างนี้น่าจะยัง สู้ยากนิดนึงแต่เราลองดูเพราะว่าแบบนี้เราก็จะลองใช้ตัวบินนะแล้วก็ พึ่งนะครับผู้พิทักษ์สักนิดนึงนะครับ ทันเดอร์ธาตุลายไฟเหรอค้อนมันบังธาตุอยู่นะ เราใช้ Happy Birthday แล้วกันนะเพราะว่า Happy Birthday นี่ น่าจะมีอมตะนะครับ ดูครับว่า ไกลทองหลีกล่างครับเอามาเจอบากิ เราก็ต้องใช้อัลเบโดจัดการนะครับ ผู้พิทักษ์ออกมาหน่อย ครับเราไม่มีไฟจัดการโอลิเวอร์นะก็จะพึ่งธาตุกลางเนี่ยอย่างเงี้ยผมถึงบอกนะครับว่าสมมุติเราไม่มีธาตุชนะ สมมติไม่มีไฟโหดๆแบบนี้นะครับเราก็ต้องพึ่งนะครับ damage จากธาตุกลางก็คือแสงมืดนะครับ เนี่ยอย่างเดือนนี้เขาทำมาให้เราแล้วนะครับก็ เอาให้ได้ครับ นี่ครับเจอ combo เข้าไปครับ เพิ่มแร่ 1,000 นะมีผลครับ แต่ถ้าเราตีเขาแตกอยู่ก็จะมีแร่เด้งคืนกลับมา นะครับนี่เห็นไหมโอ้โหเรมครับ แต่ว่าเขาไม่มี ไม่ได้มีค่าแฝงวาง Ranger ตัว buff ในเกมป้องกันนะ อันนี้ครับอัลเบโดครับ ถลายเข้าไปครับนี่ครับการพึ่ง Ranger ตัวใหม่ๆมันได้เปรียบเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราแบบไม่อดทนเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมี Ranger แบบตัวใหม่ๆโหดๆเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคือเราต้องเปิดมาเพื่อให้มันเนี่ยเข้ามาช่วยแบกทีมบ้างประคองทีมบ้างนะครับดันลีกบ้างมีผลหมดนะ นี่เราถึงบอกว่าถ้าสุดท้ายแบบโอ้แต่ละรอบที่แบบเรารู้สึกว่ามีปัญหาจริงๆนะครับก็สร้าง ID ใหม่มันซะเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับID นี้เดี๋ยวลองตีดูนะคือธาตุน้ำเพียบเลยนะครับซึ่งทีมผมเนี่ยธาตุไม้ไม่มีก็จะเป็นน้ำชนน้ำเดี๋ยวดูทีมนี้น่าจะยากนิดนึงHappy Birthday มาช่วยหน่อย ไปครับ บินไหวพริบครับไม่กลัวครับ PVP ตีป้อมแบบเบาหวิวมากแต่ว่าบางคนเขาปั้น max ไปนะใส่เกียร์ดีๆก็มีนะก็จะตีหนักขึ้นดูครับว่าเนี่ย Ranger ตัวเก่าต่อให้ปั้น max เนี่ยอย่างบางคนจะแบบพี่ปั้นตัวนั้น max ดีไหมตัวนี้ max ดีไหมเนี่ยบางตัวมันเก่ามากแล้วแบบเราอาจจะใช้ประโยชน์จากมันแทบไม่ได้นะ ยกเว้นว่าแบบเฮ้ยเล่นมานานมากๆแล้วนะครับกบดำเพียบเลยต้องการปั้นเพื่อนำไปใช้ในโหมดอื่นๆได้นะครับ นี่ครับ พอไกลทองครับ สลับร่างแล้วปุ๊บมันก็จะมี damage ขึ้นมาเพราะว่า skill นะครับมันอยู่ใน skill 2นะคือตอนแรกผมใช้ร่างธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตีธรรมดาอย่างเดียวครับ นี่คือเรียกได้ว่าโอ้โหก็ดันลีกขึ้นมาสบายๆครับ นะครับเดี๋ยวลองไปเล่น ด่านยากดูบ้างนะครับ คือผมเนี่ยหลังๆเล่นไม่ทันแล้วบางวันนี่ เก็บไม่ทันนะ ด่านยากมาจนถึงตรงนี้ละ35นะครับซึ่งด่านที่มันเป็น ตัวบินนะครับเรียกเพื่อนมาช่วยนิดนึงนะครับที่มันเป็นตัวบินเนี่ยผมบอกไปแล้วนะว่าจริงๆเราไม่ต้องใส่ใจอะไรมากเลยนะครับก็จะมีแค่ ranger นะครับที่แบบมันจะต้องเป็น ranger ตัวที่เดินข้ามระยะที่แบบตัวบินของศัตรูเนี่ยมันตีเราโดนนะครับซึ่งมันจะตีโดนในแนวหลังเท่านั้นน่ะเราก็แค่แบบไม่ต้องพึ่ง ranger แนวหลังนะครับไปพึ่ง ranger นะครับในกลุ่มข้างหน้านะครับ แต่ว่าผมก็พูดได้ดิผมมีอัลเบโดอย่างเงี้ย ครับถ้าคนอื่นก็จะต้องเรียกเพื่อนนะครับ คือมี ranger ตัวข้ามมีลำนำเนี่ยง่ายนะครับแต่ผมนี่ไม่มีลำนำนะก็จะใช้ ranger นะครับตัวข้ามนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงด่านตรงนั้นจริงๆมันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิด ranger ไม่พร้อมก็ไม่ผ่านนะ คือด่านมันง่ายเยอะมากแล้วอ่ะไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่า ยากจริงๆนะครับ อันนี้อัลเบโดเริ่มจะแบบว่ายืนไม่ค่อยจะไหวแล้วศัตรูเริ่มจะโหดมากขึ้นนะ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆนะครับพัฒนาไปในเรื่องของเกียร์นะครับแต่เกียร์นี้ก็ได้แล้วนะ ID นี้เป้าหมายก็จะเป็นรอนะครับในส่วนของดาวกระจายเลียวนาดนะครับก็แน่นอนนะ อัลเบโดก็ต้องรับไปนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับ ด่านพวกนี้พอเรามี ranger มีเกียร์ที่พอจะใช้ได้แล้วนะครับก็แน่นอนนะไล่เก็บเลยครับหลักๆนะก็จะเป็นตั๋วกาชากับกบนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆนะเอาตัวรอดนะสำหรับคนที่พร้อมหรือรู้วิธีนะครับก็สร้าง ID ใหม่ครับจบเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าสร้าง ID ใหม่เนี่ยเรามี Ruby นะครับให้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยเยอะแต่อย่างที่แนะนำไปแล้วว่าควรจะสร้างในรอบของโคโรโบเรนเจอร์จะดีที่สุดเพราะว่าโคโรโบเรนเจอร์ครับเป็นตัวธาตุปกติมีหลายตัวนะครับคือบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คู่เทพแต่จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยในลีกล่างๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็เอาไว้ดันลีกได้นะครับเอาไว้เล่น PVP ได้ดีกว่าไม่มีตัวอะไรเลยนะคืออย่างรอบเนี้ยสมมุติว่าเราเปิดได้มาแล้วแบบได้ไก่ทองสมมติได้ไก่ทองมาโอ้โหกว่าจะสลับร่างอย่างผมเนี่ยโอ้โหกว่าจะสลับร่างนะใช้เวลาค่อนข้างจะ หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ และเกิดสมมติว่าเปิดได้ตัว โคนี่นะครับโคนี่ตะเภาทองนะครับได้มูนนะครับมูนชาละวันแบบนี้ทีมมันก็ยังไม่ได้โหดมากมันจะไม่เหมือนรอบโคโรโบเรนเจอร์นะครับที่มีตัวเลือกเยอะ ยิ่งถ้าเกิดเปิดได้คู่เทพแล้วปั้น max แล้วยิ่งได้เกียร์ดีๆอีกโอ้โหจบเลยครับ เล่นง่ายเลยครับ มาถึงก็เล่นง่ายเลยครับอย่างเงี้ยผมได้ตัวค่าแฝงก็สบายครับ นี่หอคอยด่านยากครับหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อเดี๋ยวไปทิ้งท้ายกันที่ หอคอยนะครับ เพิ่งจะมา25นะ ตรงนี้สำคัญครับถ้าลืมถ้าพลาดก็เสียไปเลยเพราะว่าวันหนึ่งมันตีได้แค่3ดาบเท่านั้น ตีได้แค่3ครั้งอ่ะเอาไว้ง่ายๆครับ ตรงนี้เป้าหมายของผมคือจะเอากบม่วงจากตรงนี้ไม่รู้ว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะ คิดว่านะ เอาแบบเดินหน้าโคโลโบถ้าสมมติเปิดได้ Ranger max เพิ่มมาอีกสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้เกียร์ดีๆสักนิดนึงเนี่ย น่าจะไปได้อยู่นะสักประมาณแบบ 80-90 นะครับซึ่งก็น่าจะได้กบม่วงมาอีกเป็น10ตัวคิดว่านะ นะครับ อันนี้ส่ง Ranger ได้20ตัวนะก็ต้องค่อยๆปล่อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย โอ้โหเกมเนี้ยเอาจริงมันมีวิธีการเล่นแบบค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับคือเดือนนี้ไก่ทองมันยังใช้ง่ายอยู่ตรงที่ว่ามันปล่อยตัวไวนะครับ buff เดือนนะนี่สร้างร่างโคลนออกมาครับปล่อยตัวไวนะครับนี่ยิงไปโอ้โหดูมันยิงไปถึงนู่นเลยอ่ะแต่ว่าตัวหน้าตายมันก็เลยยิงข้ามไปนู่นนะนี่อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยมันมีอัลกอริทึมแปลกๆนะครับที่ skill damage กว้าง330จุดใช่ไหม แต่บางทีกระเด็นไปไกลโพ้นเลยก็มีครับ อันนี้ใช้ไก่ทองเลยครับ ตัวเดียวครับสู้ได้เลยเพราะว่ามี damage แล้วไง ครับอดทนใช้แบบร่างธรรมดามา เป็นอาทิตย์เลยครับกว่าจะเก็บได้นะ นี่ครับสบายสบายครับกับการที่ได้ Ranger ตัวดีๆครับ เกียร์นี่แบบตอนนี้เน้นแต่เกียร์ฟรีไปซะเยอะนะ เนี่ยสบายสบายครับ ฉะนั้นเอาใจช่วยนะก็แนะนำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าถ้าสมมติมีกบม่วงครบ20ตัวนะครับแล้วเราแบบเฮ้ยต้องการพอดี นะครับสำหรับตัวแสงมืดโหดๆนะครับก็ถือว่าแนะนำนะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมแนะนำเลยว่าเฮ้ย damage ของมันเนี่ยค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์โจมตี skill รวมแน่นอนคือครบทางเลยครับ ฝากความหวังในทาง damage ได้เยอะเลยนะเพราะว่าบางคนจะชื่นชอบ Ranger ทางทำ damage ซะมากกว่าบางคนคือแบบว่า จะไม่ค่อยชอบแบบ ทางป่วนหรือทางอื่นๆนะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะคือถ้าเกิดอยู่ในลีกสูงเนี่ย Ranger นะครับจำเป็นทุกทางจริงๆนะครับยิ่งเป็นทาง combo ได้ก็จะยิ่งดี นะครับโอ้วิ่งไปสักไกลเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยวันนี้นะครับก็รีวิวบราวน์ไกรทองครับเวอร์ชันลีกล่าง บอกเลยว่าตีแค่บวก4นะครับก็ถือว่าช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะอย่างเงี้ยผมจะยังไม่ใช้คำว่าเป็นตัวแบกทีมนะเนื่องจากว่าตัวยังไม่ max นะครับแล้วก็เกียร์ยังไม่ดีเท่าไหร่นี่เกียร์ยังใช้แบบนี้อยู่เลยครับไม่เอาพลังชีวิตนะด้วยความที่ว่า Ranger ยืนไกลอยู่แล้วครับถึง770จุดนะครับแล้วก็ได้อาเบโดนะครับมาช่วยอีก ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยๆไล่นะครับด่านวิ่งนะครับ เดี๋ยวไว้วันนี้อาจจะไม่มีคลิปแล้วเพราะว่าวิ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ อันนี้ดูครับไม่เหลืออะไรแล้วครับเอาไปใช้หมดเลย นะครับด่านวิ่งก็รางวัลก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นเวลาเดิมนะ ตัวกระชาได้มาก็ต้องรอดูนะครับว่าตู้ของวันพรุ่งนี้ตู้วันพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมีอัปเดตนะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าตู้จะเป็นอัปเดตอะไรนะครับจะเป็นเพิ่มโอกาส Ranger ของรอบนี้นะครับหรือแสงจะมาในวันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มาก็จะเป็นกลางสัปดาห์หน้ามาอย่างแน่นอนครับสำหรับตัวบราวน์ออนวิสกับบราวน์ไมกลนะใครยังไม่ดูคลิปรีวิวล่าสุดก็เข้ามาดูคลิปที่ช่องกันได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเอาใจช่วยครับสู้ๆครับให้เปิดให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ดีๆนะครับจะได้สนุกกับเกมนี้ไปด้วยกันยาวๆนะเพราะว่ามีแผนพัฒนาเจ๋งๆรออีกเพียบบอกแบบนี้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ